遠くを見てるその眼差しは心の中の声を聞いてる。まだ青い月を抱きしめて走り続ける君の強さがまた新しい扉を開く。すぐ明ける夜を照らし出せ。たとえ一人でも君のこと信じていたい。どんな瞬間にこの世界は動き出す。何を見つけてゆこう。心を吐き出してまたここで会えるよ。それが真実なら何を見つめていよう。この手を差し出して掴んだ現実を Let it go 信じよう。
ซันโซ ขอไฟแช็กหน่อยสิ
อืม
ขอบใจ บ้าจริง
อะไรอีกเล่า
นี่มันไม่ติดเหมือนกันเนี่ย
เหรอเขาไม่มีฐานแล้วมั้ง
ฮะว่าไงนะแสดงว่ามันใช้ไม่ได้ตั้งแต่แรกใช่ไหม
แต่ก็ให้นายยืมแล้วไงเล่า
จะบ้าหรือยังไงเนี่ยฮะ
อย่าโมโหนะ เดี๋ยวซื้อให้ก็ได้นะ แต่ว่าให้โกกูตื่นก่อน
ถ้าเช่นนั้นก็ปลุกขึ้นมาเลยสิปลุกขึ้นมา
สงสารเขาอะนะ เขาเพลียมากเลยเห็นไหมดูดิ
บ้าเอ้ยนอนขี้เศร้าเป็นบ้าเลยนี่
ฮะ ฮะ นั่นดาวตกนี่นะ ตอน ดาวเจ้าแห่งเพลิง
โอ้ยเบียดกัน
อ๋อ โล่งแต่เบียด
ตะคริวจะกิน
ง่วงก็ง่วง
ฮะ
โอ้ย
ทำยังไงอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ได้ เมาหรือเปล่านะ
โอ้ย
เมาแล้วขับเนี่ยเป็นอย่างนี้
ไม่แย่นะเนี่ย
โอ้
ดีแค่เอียงเอียง
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
พอไหว
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ นั่นอะไรอะ ฮะ
ฮะถึงกับสั่นเชียวเหรอ
ไม่ต้องตกใจนะ
นี่ ขอถามอะไรหน่อยนะ เห็นชายสี่คนผ่านมาทางนี้บ้างหรือเปล่า อย่างงั้นเหรอโทษนะที่มารบกวน <laughs>
เฮ้ยหนีแล้วโอ้ยระเบิด
ไม่โหดไปหน่อยเหรอ
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็จำเป็นต้องฆ่านะ มันเทียบกันไม่ได้จริงไหม
บ้าจังเลย
พวกมันเป็นใครเนี่ยฮะ
หรือว่าพวกมันรู้จักตัวตนแท้จริงของเราแล้ว
ว้านี่ก็ไม่มีของกินอีกแล้วอะ
<laughs> แต่ก็ยังดีอะนะที่ดึกป่านนี้แล้วเรายังหาของกินกันได้อยู่
มันน่าขอบใจนะที่ได้กินน่ะ
เสร็จแล้วไปเถอะนะ ที่ร้านนี่ไม่มีอะไรน่าดูเลย
พูดแบบเนี้ยหมายความว่าไงอ่ะว่ามาสิฮะ
จะว่าไงเล่าก็มันจริงนี่นะ
นั่นไงพวกมันเป็นโยไก
นึกอยู่แล้วนะ
บ้าแบบนี้ต้องเกิดเรื่องแน่ๆเลย
บอกสิที่นี่มีอะไรไม่ประทับใจพวกเจ้าอะฮะ
ก็รสชาติอาหารยังไงเล่าห่วยๆอ่ะ
ห่วยเหรอฮะ
ไม่น่ามาเปิดร้านเลยนะเนี่ยฝีมือแบบนี้
เฮ้ยดูถูกมากเกินไปแล้วนะเอ้ยเฮ้ยอ๋อ
อุ้ยใครอ่ะ หัวตั้งจ้ะ มากันสอง
<laughs> พวกมัน เอาอะไรแรงๆมาดื่มหน่อยดิ
ฉันด้วย
ได้ครับ
พวกนั้นน่ะ
ใช่มันแน่ๆ
เอ๊ะ ขอไฟจุดบุหรี่หน่อยได้ไหมฮะว่าไง
ได้ นี่ไงเล่า
ขอบใจมาก อิ่มแล้วต้องสูบบุหรี่ทุกทีเลย ไปกันเถอะซานโซ
ไปสิ
ไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ
ทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว แม้จะกลืนถ้าไม่ลงแต่เราก็จ่ายเงินให้นะ น่าจะขอบใจฉัน
พูดเป็นบ้านะ ปากเสียอย่างพวกแกต้องฆ่าให้หมด
อะไรกันโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย จ่ายค่าอาหารมื้อหนึ่งด้วยชีวิตทั้งหมดเลยเชียวเหรอ
หุบปากนะไม่ใช่เรื่องอะไรของนาย
ถึงจะไม่ใช่แต่ก็อยากเอี่ยวด้วย ว่าพวกนายมีแต่โยไกทั้งนั้น มองดูก็รู้แล้วฮะ
พวกนายมาจากไหนกันนะ
<laughs> เราก็เหมือนกับนายนั่นแหละนะ
เป็นโยไกเหรอ
ก็พูดเองนี่
บอกงั้นจริง
นั่นใช่ยังไงอะ
มันบอกว่ามันเป็นโยไกอ่ะ
ไม่ว่ามันจะเป็นใครก็ตามเราก็ต้องฆ่ามันอยู่แล้วนั่นแหละ ฉันว่านะ พวกนายนะช่างเหลวไหลกันสิ้นดีเลยอะ แก
โกกูหัวเราะเยาะคนอื่นเนี่ยเสียมารยาทนะรู้ไหม
ถึงว่าคนอย่างเจ้าถึงไม่มีแฟนกับเขาสักทีหนึ่ง
ฉันไม่โทษแกหรอกนะ
ซันโซ
อภัยไม่ได้แล้ว
มาเลย
เฮ้ย บ้าจริง ข้ายั่วแล้วนะเว้ย
น้ำหน้าอย่างพวกนายจะทำอะไรข้าได้แล้วมาสิเข้ามาเลย
ทุย ไอ้บ้าเอ้ยข้าจะฆ่าแก
แกก็คิดแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
จะบอกให้นะ ฉันเกลียดพวกโยไกอย่างพวกแกที่สุดเลยไม่ว่าแกจะเป็นใคร แกจะมาจากไหนก็ตาม ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดสิ้นเลย
เฮ้ยเป็นใครกันนะ
ก็ไม่ใช่พวกโยไกแน่ นั่นแหละคือความจริง
ก็อาจจะเป็นโยไกตัวจริงก็ได้นะ
ไงดี
อีกแก้วหนึ่ง ข้าขอแบบนี้ต่ออีกแก้วหนึ่ง
โอ้ครับ
นะเขาว่าช่วยเขาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะถามเจ้าหัวแดงดูอีกคนน่ะ
ความจริงแล้วผู้ที่ต่อสู้เนี่ยก็เป็นโยไกทั้งหมดถ้างั้นจะไปสนใจทำไมอ่ะนะจริงไหมฮะ
ไปดีกว่านะ
พวกเราพวกมันอยู่นี่แล้วไง
พวกมันมาที่นี่ทำไมนะ
เอาเลย
ก็มาตามหาพวกเรานะสิ
ขนาดรถคว่ำยังติดตามมาได้อีกเลยเนี่ยเชื่อเลย
<laughs> อาจจะเป็นเพราะอุบัติเหตุนะ พวกมันก็เลยเปลี่ยนใจมาที่นี่
พวกนี้มันช่างกวนใจแท้ๆ
แหมได้ออกกำลังกายหลังอาหารแล้วสินะเฮ้ย
มีแต่เรื่องจริงๆเลย
ถ้าเจ้าไม่ขยับก็ไม่มีใครว่าหรอกนะ
นะ
อืม ฮะ พวกเศษสวะเอ้ย
พวกเนี้ยมันไม่สมควรอยู่ให้หนักโลกอยู่แล้วอะ เซวิน
ฉันก็ไม่ละเว้นอยู่แล้วอ่ะ ที่จริงซันโซต่างหากเล่าที่เป็นเป้าหมายที่พวกมันต้องการเนี่ยใช่ไหม
แต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ย
งี่เง่าจริงๆ เฮ้ย เฮ้ยลุยมาเลยดีกว่า
เอาเลยลุย
ไปเลยเร็ว
ฮะ
ฮะ
จะ
อะไร นั่นอะไรนะฮะ
เขาไปแล้วนี่
ข้ารอเวลานี้มาตั้งนานแล้ว ในที่สุดก็มาพบเจ้านะ เกนโจซันโซ ในที่สุดข้าก็ได้พบเจ้านะ เกนโจซันโซ ข้าสูญเสียความทรงจำทั้งหมดนะเจ้ารู้ไหม รู้หรือเปล่า ฮะ โคจิน เพื่อช่วยชีวิตของโกกู ทำให้ซันโซ ต้องเป็นผู้เสียสละ และที่คาดหัวของโกกู ไม่มีผู้ใดที่จะเอาออกได้ จนกว่าจะมีพระอรหันต์มาพบ ถึงจะทำอย่างนั้นได้นะ
นี่เจ้า แม้จะโดนทรมานขนาดนี้แต่เจ้าคงไม่ยอมสินะข้าน่ะคงต้องเรียกเจ้าว่าเกนโจซันโซละมั้ง
นับตั้งแต่นั้นมา เด็กคนนั้นก็ถูกเรียกว่าเกนโจซันโซ ตลอดมาเลย
ใช่แล้ว ดวงตาของเขา คล้ายกับของข้าเลย
ถูกต้อง ผู้ที่มีดวงตาสีทองและมีจิตใจเข้มแข็ง จะได้รับการยอมรับจากโยไก และข้าก็มีสิ่งที่เหมือนกับเจ้าด้วยนะ ซุนโกกู รู้ไหม
แกมาพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ทำไมล่ะฮะ แล้วแกเป็นใครกันล่ะฮะ
ข้าเป็นเจ้าแห่งเพลิง โคจินยังไงล่ะ
โคจิน
ทำไมถึงลืมเรื่องข้าง่ายนักล่ะฮะข้าก็คือพวกโกไคจินะ
โกไคจิเหรอ
เจ้าก็เคยเป็นพวกอรหันต์ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เจ้านี่นี่ความจำไม่เลวเลยนะ นักบุญฮักไก <laughs>
นี่ จะพลาดแล้วก็ยืดยาวแล้ว บอกจุดประสงค์ที่มาดีกว่านะ
เอางั้นก็ได้นะ
ยังไงเล่า
จุดประสงค์ของข้าล่ะ ก็คือการตามหาซันโซยังไงล่ะ แล้วก็เอาคัมภีร์สวรรค์จากท่าน
ถ้าข้าไม่ให้แล้ว
ถ้าไม่ให้ก็คงต้องฆ่า
ก็ลองดูสิเอาเลย
นึกแล้วต้องพูดแบบนั้น
เร็วสิ
ซันโซ
อย่าไปยุ่งดีกว่านะ
ไอ้หมอนี่เป็นใครอะทำไมฉันไม่มีแรงเลย
เฉยไว้นะพวกเจ้าทั้งหลาย จะเอาคัมภีร์สวรรค์ไปทำไมกันบอกมาสิ
เอาไปทำลายยังไงล่ะ และข้าก็จะทำลายสถานที่ที่มนุษย์อยู่ด้วยนะ
ข้าคงยอมไม่ได้หรอกนะ ไปลงนรกซะเถอะ อะไรกันเนี่ย
คิดจะใช้ปืนนั้นฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอ
นี่มันอะไรกัน
ท่านทำร้ายข้าไม่ได้แล้วเพราะข้าคือโยไกยังไงล่ะ ท่านคงต้องลองอีกครั้งนะ หัวใจข้าอยู่ตรงนี้ ว่าไง ไม่กล้ายิงเหรอ ยิงมาสิ ตรงหัวใจข้าเนี่ย
อย่างนั้นเหรอ ฮะ ถ้าท่านไม่ยิง ข้าขอยิงเองก็แล้วกัน ฮะ
ยังโง่อยู่อีกเหรอ ข้าเป็นโยไกจะตายอีกได้ยังไงล่ะ
เจ้าทำให้ข้าไม่มีทางเลือกจริงๆนะนี่ สงสัยว่าข้าคงต้องให้ของแก่เจ้าแล้วเพราะเจ้าเป็นโยไกที่ไม่มีวันตาย
ในเมื่อท่านซาบซึ้งแล้วก็เอาของนั่นโยนมาที่พื้นก็ได้นี่
เหลวไหลนะ
ข้าเชื่อมั่นในจิตใจท่าน ข้าเชื่อมั่นดวงตาของท่าน และเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของท่าน นี่คือสิ่งพิสูจน์เดียวที่ข้ามีให้กับท่าน แล้วตอนนี้ท่านเป็นยังไงล่ะ กล้าพูดไหมว่าขณะที่ยืนอยู่นี้ท่านยังแกร่งอยู่นะ เมื่อพูดดีๆแล้วไม่เข้าใจก็คงต้องใช้กำลังแล้วล่ะตอนนี้นะ
ถึงจะพูดยังไงจะให้นายไม่ได้หรอก
ถ้าอย่างนั้นจะพล่ามทำไมล่ะ มาเจอของจริงกันดีกว่ามั้ง ตายซะเถอะ
ซันโซ เฮ้ย
เฮ้ย
โกกู
ฮะ เฮ้ยโกกู
โกกู
เจ้าเด็กนั่นจะต่อกรกับเจ้าแห่งเพลิงได้อย่างนั้นเหรอ
นี่แก อยากได้คัมภีร์สวรรค์ไปทำไมอะฮะ
หลีกไปนะ
ข้าไม่หลีก
ดวงตาของเจ้านั่น มันบริสุทธิ์มากเลย ไม่มีแววชั่วร้ายหลงเหลืออยู่เลย ไม่มีเลย สมแล้วที่เป็นโกกูนะ ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้แต่ข้าก็ไม่มีวันหยุดความตั้งใจหรอก
นี่มันอะไรกันอะ
เขาไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ถึงเวลาเข้าใจเองแล้วนะ อย่างงไปเลย
เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ
ไอ้พวกนั้นกลับมาอีกแล้วนะสิ
กลับมาทำไมอีกล่ะ
กลับไปเอาคนมาเพิ่มอีกมั้ง
นั่นไงอ่ะพวกเกนโจซันโซอ่ะ
เอาเลยฆ่ามัน
นั่นไง เจอแล้ว
ฆ่ามันเลย
พวกสวะ ทำไมถึงมีพลังมากมายขนาดนี้นะไม่น่าเชื่อเลย
เจ๋งจริงๆเลยเนี่ย
เซเว่น ซิงเงิน
ครับท่าน
ไปกันเถอะ
ฮะ
วันนี้พอแค่นี้นะ
คือ
รับทราบแล้ว
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ
ขอไฟหน่อยสิ
ขยกให้เจ้าก็ได้นะถือซะว่าเป็นของขวัญที่โยไกมอบให้กับเจ้ากันแล้วกัน
ไม่เอาหรอก
ลาก่อน
คนผู้นี้นี่
ฮะบ้าจริงทำไมแกถึงสูบบุหรี่ได้น่ะเอาไฟแช็กมาจากไหนอะ
ก็ใช้ของแกนั่นแหละ ทำไมไม่รู้จะเก็บให้ดีแล้วฮะพวกแกนี่มันลิงกระจอกชัด
บ้าจริงเอาของฉันไปใช้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิหมายความว่าไงอะลิงกระจอกอะฮะว่าใคร
ก็แกไงเจ้าลิงบ้า
เฮ้ยแกน่ะสิไอหัวแดงไอลิงกระจอกอะ
บ้าเอ้ยแกน่ะเป็นลิงแถมโง่อีกต่างหากเล่า
ๆงี่เง่าเหลือเกิน
อะไรกันเล่า
กินโจ
แกเนี่ย
เดี๋ยวไหลนะห้ามถามอะไรนะไม่ต้องถามนะ
ว่าข้าทำไมโอ้ยเฮ้ย
ได้
ว่าแกอะไรล่ะ
จะปล่อยไปง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นไรนะ เราจัดการอีกรายก่อนก็ได้นี่ จริงไหมฮะท่าน
ใช่แล้ว แต่ว่านะ ข้าคิดจะทำลายคัมภีร์สวรรค์ก่อน เพื่อที่ จะทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นยังไงล่ะ
โอ้ยแกไอ้หัวแดงไอ้ลิงกระจอกอะไม่ใช่
ปากหน้าไอ้ลิงบ้า
ไอ้เล่าแกน่ะสิ
แกสิ
แกนั่นแหละ
ครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราพบกันนะ คราวหน้าเราต้องได้พบกันแน่ โกกูข้าจะรอวันนั้น
ลิงบ้า
อะไรอยู่ได้ไม่ถูก
เงียบสักทีนะมันจะฆ่าทั้งคู่เลย